อารียา เมตายา จักรพรรดิพันมือพันศีรษะ เล่มสอง บทที่ยี่สิบเจ็ด และบทที่ยี่สิบแปด บทที่ยี่สิบเจ็ด เก้าหนึ่งหนึ่ง แน่นอน พาสุธาตอบ มันอยู่ตรงไหนครับ ผมอยากเห็นจัง ผมถามด้วยความตื่นเต้น เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ ใจเย็น ขอให้ฉันอธิบายหลักการให้จบก่อน และฉันจะบอกเธอพูด ได้ครับ ขอโทษที ผมใจร้อนไปหน่อย ผมพูด คนที่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในนี้ ซึ่งที่จริงก็ยังไม่เคยมีใครเลยนอกจากเธอ ถ้าปรารถนาจะรู้เรื่องราวของใครก็สามารถไปสัมผัสแท่งผนึกแก้วไซส์บริสุทธิ์ของคนคนนั้นได้ เธออธิบายต่อ ถ้าอย่างนั้นผมก็สามารถรู้อดีตของทุกคนบนโลกนี้ได้นะสิครับ ผมถาม ใช่ แต่ฉันไม่อนุญาต ฉันจะอนุญาตให้เธอรู้ได้เฉพาะเรื่องราวของตนเอง เท่านั้น เพราะการล่วงรู้เรื่องราวผู้อื่น แบบเข้าไปเห็นทุกแง่มุม ทุกแง่ทุกมุมของเขานั้นถือเป็นการเสียมารยาท ผิดจรรยาบรรณอย่างร้ายแรง เนื่องจากทุกคนล้วนมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการปกปิดเก็บไว้เป็นส่วนตัว หรือพูดแบบทั่วไปคือทุกคนล้วนเคยทำเรื่องที่ไม่ดีงาม ไม่เหมาะสมมาทั้งสิ้น เพราะทุกคนต้องผ่านการเรียนรู้ โดยเฉพาะคนที่ได้ชื่อว่าเป็นบุคคลที่สำหรับเป็นที่เคารพยกย่อง ผู้ที่สร้างแรงบันดาลใจ เป็นผู้บุคคลที่สร้างการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ ให้กับโลกหรือเป็นบุคคลที่คนทั้งโลกให้ความศรัทธา พวกเขาทุกคนล้วนเคยมีประสบการณ์ด้านดีและไม่ดี ด้านที่ไม่ต้องการให้ใครรู้ หากเธอเข้าไปเห็นบางสิ่งบางอย่างของเขา อาจทำให้เธอหมดความเลื่อมใสเขาได้ หล่อนอธิบาย อืม ก็จริงนะครับ ผมพูด แต่ถ้าเธอต้องการจะรู้อะไร ฉันในฐานะที่เป็นศูนย์ข้อมูลใหญ่ที่รับรู้ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตัวฉัน เธอสามารถรู้ผ่านฉันได้ ฉันจะพาเธอไปเห็นเรื่องราวต่างๆได้ ซึ่งการมองเห็นผ่านฉันจะมีข้อดี ข้อได้เปรียบมากกว่า เนื่องจากเรื่องราวด้วยกัน เรื่องราวเดียวกัน แต่ฉันสามารถมองเห็นจากหลายมุมมองพร้อมกัน เพียงแค่เธอแจ้งความประสงค์ว่าต้องการรู้เรื่องใด เธอต้องการจะย้อนไปดูเหตุการณ์อะไรบ้าง ฉันจะพาเธอไปดู เธอเสนอ อืม ผมกำลังคิดว่าจะลองหาเหตุการณ์อะไรสักอย่างที่น่าตื่นเต้น มาทดสอบสิ่งที่พาสุธาเสนอ เอาเหตุการณ์ เก้าหนึ่งหนึ่ง ที่เครื่องบินพุ่งพุ่งชนตึกแฝดที่มหานครนิวยอร์กก็แล้วกัน ผมอยากเห็นตอนที่เครื่องบินกำลังพุ่งชนแบบอันซิดได้เลยไหมครับ ผมรีบเสนอเท่าที่จะนึกออกว่า ผมอยากเห็นเหตุการณ์อะไรที่เพื่อทดสอบว่าสิ่งที่จะได้เห็นนั้นมีลักษณะอย่างไร ได้สิ เธอตอบ หลังจากที่เธอพูดจบก็ปรากฏสำแดง แสงสีขาวเส้นหนึ่งเล็กๆ พุ่งออกมาจากแสงดาวใหญ่ที่อยู่ท่ามกลางโถ มันพุ่งตรงมายังศีรษะของผม ทันใดนั้นผมก็เห็นภาพปรากฏขึ้นเหมือนกำลัง เหมือนกำลังพาผมเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆ สิ่งที่ผมเห็นคือกลุ่มพนักงานซ่อมบำรุงกลุ่มหนึ่ง มีอุปกรณ์ต่างๆมากมายกำลังเข้าไปทำงานในตึกขนาดใหญ่ โดยแบ่งออกเป็นสองทีม แยกออกเป็นสองตึก แล้วเริ่มทำงานกันตอนกลางคืน คือนั่นการติดตั้งอุปกรณ์อะไรบางอย่างเข้ากับช่องลิฟต์ในทุกๆสองชั้นของตึกโดยเริ่มการเริ่มจากชั้นบนสุดก่อน นี่ไม่ใช่ภาพเครื่องบินชนตึกนี่ครับ ผมท้วง ภาสุธา อ๋อ ฉันให้เธอเห็นภาพล่วงหน้าสองสัปดาห์ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์วันนั้นต่างหากล่ะ หล่อนตอบ ทำไมต้องให้ผมเห็นภาพพวกนี้ด้วยล่ะครับ แล้วเขากำลังทำอะไรกันครับ ผมถาม เธอคิดว่าเขากำลังทำอะไรกัน เธอถาม อืม เท่าที่ประมวลจากการดูสารคดีและจากในหนัง ดูเหมือนใน เอ่อ ดูเหมือนพวกเขากำลังจะวางระเบิด มีการ เอ่อ เชื่อมสายไฟในแต่ละชั้น แต่ละชั้นไว้แบบหยาบๆ ไม่เหมือนการติดตั้งอุปกรณ์แบบถาวร ที่น่าจะต้องเรียบร้อยกว่านี้ ผมตอบเท่าที่เห็นด้วยตา ถูกต้องเลย ภาสุธาตอบ พวกเขาวางระเบิดเพื่ออะไร หรือว่าการก่อวินาศกรรม ทางเครื่องบินชนตึกนี้มีการวางแผนร่วมกันกับทีมวางระเบิด ผมตั้งข้อสังเกต และข้อสงสัย เก่งมากๆ มีการวางแผนร่วมกัน ภาสุธาตอบ แล้วทำไมเขาไม่วางระเบิดอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวกันไปเลย ไม่เห็นจะต้องเอาเครื่องบินมาชนให้อยู่ยุ่งยาก ผมถาม เธอลองคิดดูซิว่าทำไม ภาสุธาถามต่อ ดูมันแปลกๆนะครับ ทำไมพวกเขาก่อวินาศกรรมด้วยการจี้เครื่องบินมาชนตึก แล้วยังต้องวางระเบิดอีก ซึ่งไม่ใช่จะแอบอ้างเข้าไปวางกันได้ง่ายๆ ระบบตั้งเยอะแยะขนาดนั้น ยกเว้นจะเป็นแผนที่ต้องการก่อวินาศกรรมตนเองของตัวเอง ผมวิเคราะห์ใช่แล้ว เธอวิเคราะห์ได้เก่งมากๆ ฉันขอชมเชย เธอตอบ จริงหรือครับ ผมแค่วิเคราะห์จากความน่าจะเป็นเท่านั้นนะ แต่ไม่รู้ว่าทำไม พวกเขาถึงต้องการวางระเบิดตึกตัวเอง แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับการก่อวินาศกรรม ผมเริ่มงงแล้วครับ ผมถาม บางครั้งสิ่งที่เขาต้องการให้เธอเห็น มันอาจจะไม่ใช่ความเป็นจริง ซึ่งการสร้างภาพของเหตุการณ์ที่มีการถูกกระทำย่ำยี ถูกรุราน และโหดเหี้ยมไร้มนุษยชาติ เพื่อปลุกเร้าให้เกิดความเกลียดชัง และเกิดความชอบธรรม หากจะดำเนินการโต้ตอบเรื่องนี้มีความซับสลับซับซ้อนจนยากที่ผู้คนจะเข้าใจ แต่สำหรับฉัน ฉันเห็นมันจากทุกด้าน ฉันจึงเข้าใจ เรื่องราวมันเป็นอย่างไรครับ พอจะเปิดเผยได้ไหมครับ ผมถาม ฉันสรุปอย่างนี้ก็แล้วกัน เรื่องนี้มีมือที่สามคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ฉันจะพาเธอไปดูเหตุการณ์ย้อนหน้านั้นสักห้าเดือนก็แล้วกัน เผื่อเธอจะได้เห็นเห็นภาพอย่างชัดเจนยิ่งขึ้น เธอเสนอ จากนั้นก็ปรากฏภาพของห้องประชุมห้องหนึ่ง น่าจะอยู่บนตึกที่มีความสูงพอสมควร เพราะฉากหลังของห้องประชุมเห็นตึกสูงๆอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงกัน ในห้องนี้มีผู้ประชุม มีผู้ร่วมเข้าประชุมเกือบ ยี่สิบ คน แบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเห็นชัดเจนว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ รวมถึงเจ้าหน้าที่ทหารระดับชั้นสูงด้วย อีกฝ่ายหนึ่งดูเป็นนักธุรกิจใหญ่และผู้สูงอายุคนหนึ่ง ดูเหมือนทุกคนอยู่ในห้องจะให้เกียรติเขาเป็นพิเศษ เหตุการณ์นี้คืออะไรล่ะครับ ไม่เห็นเกี่ยว ไม่เห็นจะเกี่ยวเรื่องที่ผมจะต้องการเห็นเลย ผมถามหลังจากพิจารณาภาพที่เห็นอยู่สักพักหนึ่ง ชายสูงอายุที่ดูภูมิฐานที่สุดนั้นคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมด เขาได้ชื่อว่าเป็นผู้มีอำนาจมากที่สุด เพราะแม้แต่ประธานประธานาธิบดีก็ยังต้องให้ความเคารพเขา เพราะเขาเป็นผู้ที่ควบคุมระบบการเงินทั้งหมดของโลก หรือพูดง่ายๆว่าเขาเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังจากการผลิตเงินตราของประเทศเกือบทั้งโลก แล้วเขาเกี่ยวอะไรกับเหตุการณ์นี้ล่ะครับ ผมถาม เกี่ยวโดยตรงเลยแหละ ประการที่หนึ่ง เขาคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังเครือข่ายองค์กรการเงิน การธนาคาร และการค้าของโลกทั้งหมด และหนึ่ง และหนึ่งในนั้นผู้ที่เข้าร่วมประชุมอีกคนหนึ่งในวันนั้น คือผู้อำนวยการ องค์กร การค้า วาระการประชุมวันนั้น ถือว่าเป็นความลับที่สุดยอด นั่นคือการวางแผนที่ปลดระวางอาคาร World Trade Center เนื่องจากค้นพบข้อบกพร่องประการด้านเทคโนโลยีในการก่อสร้างตึกที่สูง หนึ่งร้อยสิบ ชั้น ซึ่งเวลานั้นยังไม่พัฒนา เอ่อ เวลานั้นยังมีการพัฒนาไม่ถึง จึงมีแนวคิดที่จะสร้างตึกใหม่ให้ปลอดภัยกว่าเดิม ที่จริง แผนการปลดระวางตึก World Trade Center นั้นยังเป็นแผนในอนาคตอีก สิบ ปีข้างหน้า หรือในราวปีคริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด ถึงจะเริ่มดำเนินการ แต่ด้วยความจำเป็นที่จะประจวบเหมาะ เขาเรียกว่าประจวบเหมาะนะ เรื่องราวที่มันประจวบเหมาะพอดี หรือใน เอ่อ ราวปีแบบ เวลานั้นอ่ะ มัน มันมี เอ่อ เขาเรียกว่าเศรษฐกิจอ่ะ เศรษฐกิจโลกมันมีความซบเซานะครับผม มัน มัน มันย่ำแย่นะครับผม ประมาณนี้ อืม และวินาทีที่กระตุ้นให้ดีที่สุดขององค์กรที่ผลิตเงิน คือการปล่อยเงินกู้ให้กับรัฐบาลเพื่อนำไปทำสงคราม ซึ่งประเด็นหลักนี้เป็นความต้องการของรัฐบาลสหรัฐ อยู่แล้ว ที่พยายามหาข้ออ้างในการเข้าไปยึดครองแหล่งทรัพยากรสำคัญสำคัญในโลก ซึ่งหนึ่งในนั้นคือประเทศอัฟกานิสถาน แต่จากการคำนวณค่าใช้จ่ายและการระเบิดตึกแฝด หนึ่งร้อยสิบ ชั้น ทั้งสองตึกนี้จะต้องใช้งบประมาณมหาศาล ทั้งเรื่องค่าดำเนินการ ค่าผลกระทบด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม และด้านอื่นๆอีกมากมาย แผนการระเบิดตึกจึงถูกนำไปนำขึ้นมาในการวาระการประชุม แต่แทนที่จะเป็นการสั่งระเบิดแบบเปิดเผย กลายเป็นการระเบิดแบบลับๆ โดยสร้างเหตุการณ์สถานการณ์เพื่อโยงเพื่อจะโยนความผิดและเป็นข้ออ้างในการทำสงครามไปในตัว เธออธิบายสรุป โอ้โห นี่ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆ เท่ากับเขายิงปืนนัดเดียวได้นกตั้งหลายหลายตัวเลยนะสิ ผมแสดงความคิดเห็น ใช่แล้ว สิ่งที่เขาทำนั้นถือเป็นประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อม ต่อองค์กรที่ผลิตเงินตรา เพราะอาคาร World Trade Center ก็อยู่ในการดูแลของเขา เขาจึงไม่ได้สนใจผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับทั้งกับชีวิตและทรัพยากรสิ่งใดๆทั้งสิ้น นี่จึงเป็นหนึ่งในทฤษฎี สมคบคิด ทฤษฎีแบบสมคบคิด อืม ที่ใครหลายๆคนตั้งข้อสังเกต แต่เธออย่าได้เผลอไปเกลียดชังพวกเขาล่ะ เพราะถ้าขืนเธอเกลียดชังไม่ว่าใครแม้เสี้ยววินาทีเดียว เธอจะสูญเสียอิสรภาพทางจิตไปทันที ระหว่าง ระวังให้ดีๆ ที่ฉันให้เธอเห็นภาพเหล่านี้ เพียงเพื่อให้เธอรู้และทำความเข้าใจ แต่ไม่ได้ให้เธอตัดสินใจว่าใครผิด ใครถูก ใครดี ใครชั่ว ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นไปตามกลไกของจิตที่อยู่บนความไม่รู้ เพราะเขาไม่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขาล้วนเป็นแค่สมมุติ แต่พวกเขากลับคิดว่ามันคือเรื่องจริง เขาจึงทำทุกวิธีทางเพื่อรักษามันไว้ และความพยายามที่จะรักษามันไว้นี่แหละ คือบ่อเกิดความเสื่อมโทรมในร่างกายของฉัน ในฐานะที่เธอกำลังจะก้าวขึ้นไปเป็นรูปแบบชั้นสูง ขอให้เธอมองดูทุกสิ่งทุกอย่าง เข้าใจและมองด้วยความรักที่มีต่อพวกเขาให้ได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เธอจะต้องทำในอนาคต คือทำให้พวกเขาเปลี่ยนใจให้ได้ ได้ครับ ขอขอบพระคุณมากครับที่เตือนสติ นี่ ผมยังไม่ได้เห็นภาพการระเบิดในมุมมองแบบอันแบบซีดได้เลยนะครับ ผมแอบทวน ผมแอบทวน นี่ยังไม่เรียกว่าอันซีดอีกเหรอ เธอตอบ <laughs> จริงด้วยสิ แต่ผมหมายถึงว่าภาพแบบที่มันเป็นเหตุการณ์แบบวันนั้นนะครับ บทที่ ยี่สิบแปด ผู้คุมกฎ ฉันไม่คิดว่าภาพนั้นจะเป็นภาพที่อันซีดนะ เพราะ เอ่อ เพราะว่าคือสื่อทุกสื่อได้เผยแผ่ความกว้างขวางและจงใจให้คนทั้งโลกได้เห็นภาพก่อวินาศกรรม อันแบบหน้าสดๆอยู่แล้ว ฉันจะให้เธอเห็นภาพอีกภาพหนึ่งก็แล้วกัน ฉันว่าภาพนี้เธอไม่มีทางได้เห็นจริงๆ เธอเสนอ ดีครับ ดีครับครับ ผมตอบรับแบบตื่นเต้น ทันใดนั้นก็ปรากฏภาพสถานที่อย่างกลางแจ้งแห่งหนึ่ง บรรยากาศที่สัมผัสได้คือเป็นที่ที่มีอากาศร้อนและแห้งแล้ง แต่มองไม่เห็นภาพของสิ่งแวดล้อมโดยรอบ เพราะเป็นเวลากลางคืน สถานที่แห่งนี้มีผู้คนจำนวนมากมาชุมนุมกัน ประเมินจากที่เห็นว่าจะเป็นพันๆคน ทุกคนอยู่ในชุดนักรบแบบเต็มยศ ตรงกลางสถานที่แห่งนี้ดูเหมือนกำลังประกอบพิธีกรรมอะไรบางอย่าง ท่ามกลางผู้คนเหล่านั้นมีคนประมาณสิบกว่าคน ยืนถือคบเพลิงล้อมรอบเป็นวงกลม โดยมีคนหนึ่งแต่งตัวด้วยชุดคลุมยาวมีผ้าโพกหัวดูคล้ายจะเป็นผู้ที่ นำทางศาสนายืนอยู่ตรงกลาง นี่เป็นเหตุการณ์สถานการณ์อะไรหรือเปล่าครับ ผมถาม กลุ่มคนที่ถือคบเพลิงอยู่ล้อมรอบ อยู่ตรงกลางในภาพนี้กำลังเข้าพิธีพลีชีพเพื่องานของพระเจ้า มีกันทั้งสิ้น สิบเก้า คน โดยพวกเขาได้รับเกียรติจากผู้นำสูงสุดในการประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของตนของตัวเขาเองและของครอบครัว ซึ่งอีกไม่นานเขาจะต้องไปทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ โดยการจี้เครื่องบิน เพื่อไปโจมตีสัญลักษณ์ที่เป็นปฏิปักษ์กับพระเจ้า หรือการพลีชีพเพื่อทำลายอาคารที่ทำให้การใหญ่ของระบบการค้าโลก ทุนนิยมเสรีที่เอารัดเอาเปรียบ พวกเขาต่างรู้สึกยินดีและกระตือรือร้นที่จะทำงานนี้ เพราะเขารู้ดีว่าเขาทำเพื่ออะไร ฉันคิดว่าพวกเขาคือคนของพระเจ้า พวกเขามีจิตใจที่บริสุทธิ์และมีความรักต่อพระเจ้า แต่เนื่องจากพวกเขาถูกกลุ่มคนที่เราเพิ่งจะพูดถึงไปเมื่อสักครู่ หลอกใช้เป็นเครื่องมือด้วยกุศโลบายที่ซับซ้อนและแยบยลกว่า ภาคสุธาอธิบาย ขออภัยผม ภาสุธาอธิบาย เดี๋ยวนะครับ ที่ท่านอธิบายนี้ อธิบายมานี้ไม่เข้าใจเลย ท่านช่วยบอกตรงๆ เลยได้ไหมครับ ผมท้วง เอาเป็นว่ากลุ่มคนที่ฉันเอาภาพมาให้เธอนี้ เป็นกลุ่มที่มีเป้าประสงค์ไม่เหมือนกับกลุ่มแรก ที่มองแต่เรื่องการกอบโกยผลประโยชน์ให้มากที่สุด และพยายามที่จะเสียประโยชน์ ให้น้อยที่สุด แต่กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่รับใช้พระเจ้า เพียงแต่วิธีการดำเนินของพวกเขาอาจดูอยู่ในเงื่อนไขที่พอจะทำได้ ณ เวลานั้นเขาจึงทำไปแบบนั้น พาสุธาอธิบายต่อ อ๋อ ท่านครับ ผมไม่เข้าใจมากกว่าเดิม เรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับพระเจ้าอย่างไรหรือครับ ผมท้วน เธอยังจำเรื่องของเดอะกูราได้ไหม ว่าเขาเป็นใครและทำอะไรกับโลกไว้บ้าง เธอถามทบทวนจำได้ครับ มันเกี่ยวกับเดอะกูราตรงไหนล่ะครับ ผมพูดทำนองแปลกใจ เกี่ยวอย่างมากเสียด้วย เพราะคนที่กุมอำนาจการเงินการธนาคารของโลก เป็นผู้ที่อนุญาตให้ผลิตเงินตราให้กับทุกทุกประเทศ ซึ่งการรับรองในการผลิตก็มาจากพวกเขาเท่านั้น หรือพูดง่ายๆก็คือ เขาสามารถผลิตเงินจากอากาศได้อย่างอิสระ ซึ่งคนเหล่านี้คือทายาทของเดอะกูรา เธออธิบายเสริม ฉันขอให้เธอจินตนาการภาพแบบนี้นะครับ คนบนโลกของเธอตอนนี้ถูกแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มคนที่เปรียบเสมือนเป็นผู้คุมกฎเกณฑ์ ทุกอย่างบนโลก เป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตว่าจะให้คนทั้งโลกเป็นอยู่อย่างไร เปรียบเสมือนเป็นนาย เป็นนายใหญ่คอยชักใยอยู่เบื้องหลัง คนกลุ่มนี้มีจำนวนเพียงน้อยนิดเมื่อเทียบกับคนทั่วโลก แล้วมีไม่ถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทั้งหมดของคนกลุ่มนี้ล้วนสืบสายมาจากเดอะกูรา กลุ่มที่สองคือผู้รับใช้หรือผู้ที่เป็นเครื่องมือให้กับคนกลุ่มที่หนึ่ง ที่ฉันพูดว่ารับใช้ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนรับใช้ในบ้านนะ เพราะบางคนก็เป็นทายาทในตระกูลของเดอะกูราเอง ที่จริงภาพที่ปรากฏต่อสาธารณะของคนกลุ่มนี้คือเป็นบุคคลที่ระดับสูงในสังคม เป็นชนชั้นหัวกะทิ เช่น ผู้นำประเทศ เจ้าของธุรกิจที่มีเครือข่ายขนาดใหญ่ เจ้าของเครือข่ายของเงินตราและธนาคาร เจ้าของสถาบันกองทุน เจ้าของตราตลาดตราสารหนี้ หรือสรุปว่าคนกลุ่มนี้จัดอยู่ในระดับต้นๆของบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ซึ่งระดับความร่ำรวยทั้งหมดนี้จะไม่มีรายชื่อของคนกลุ่มแรกปรากฏอยู่เลย เพราะเขาเปรียบเสมือนเป็นบุคคลลึกลับ ส่วนจำนวนของคนกลุ่มที่สองนี้ก็มีน้อยมากเช่นกัน คือไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนทั่วโลก แต่หากนำทรัพย์สินของคนกลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สองมารวมกัน ก็จะอยู่มูลค่ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดบนโลก โห ทำไมมันมากมายขนาดนั้นเลยล่ะครับ ผมทำท่าตกใจ ไม่ต้อง ไม่เห็นจะต้องแปลกใจอะไรเลย ระบบถูกออกแบบมาให้เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว คนที่มีโอกาสก็ยิ่งมีโอกาส คนที่ไม่มีโอกาสก็ยิ่งด้อยโอกาส ดัชนีของความเหลื่อมล้ำมันจึงชัดเจนอย่างที่เห็น แล้วคนกลุ่มที่สามคือใครครับ ผมถามต่อ คนกลุ่มที่สามนี้เปรียบเสมือนเป็นเบี้ยที่อยู่ในกระดานหมากรุก เปรียบเสมือนผู้ใช้งานที่ใครออกแบบอะไรมาให้ใช้เขาก็ใช้ ใครกำหนดอะไรมาเขาก็พร้อมที่จะอยู่ในข้อกำหนดนั้น ซึ่งคนกลุ่มนี้เป็นประชาชนส่วนใหญ่ของกระดานนี้ หากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะมีราว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โห นี่เท่ากับประชากรเกือบโลกทั้งโลกเลยนะครับ แสดงความคิดเห็นถูกต้อง พูดง่ายๆ คือทุกคนอยู่ในนอกเหนือจากที่ฉันพูดล้วนเป็นคนกลุ่มที่สามทั้งสิ้น นับตั้งแต่เจ้าของกิจการทุกประเภท เป็นคนทำงานตั้งแต่ผู้บริหารระดับสูงจนไปถึงพนักงานทั่วไป บุคคลในทุกๆสาขาอาชีพทั้งหมดของภาครัฐและเอกชน เกษตรกรผู้ใช้แรงงาน ลูกจ้าง รวมไปถึงคนจรจัด คนยากจน คนขอทาน คนอพยพ คนหลีภัย ไร้สัญชาตญาณ ไร้สัญชาติ สรุปคือทุกคนที่ใช้เงินหรือเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบการเงินทั้งที่สุขสบายพอกินพอใช้ไปจนถึงลำบากยากแค้น ถือว่าใช่ทั้งหมด คนกลุ่มนี้คือคนธรรมดาธรรมดาที่ยอมรับการทำงานหนักเพื่อหาเงิน ยอมรับที่จะมีความสุขบ้างทุกข์บ้างปนๆกันไป อย่างนี้ใช่ไหมครับ ผมแสดงความคิดเห็น คำว่าคนธรรมดาในที่นี่ ถ้าหมายถึงคนที่รวยเป็นพันล้านหมื่นล้านไป จนถึงคนจเอ่อจรจัดก็ถือว่าใช่ ในสายตาของเธอ เธออาจจะมองว่า ก็สังคมมันเป็นแบบนั้น พวกเขาก็ต้องยอมรับมัน แต่ถ้าเธอเอ่อวิเคราะห์ถึงสาเหตุที่แท้จริง เธออาจจะไม่คิดอย่างนี้ก็ได้นะ ภาสุธาเปิดประเด็น แล้วอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงหรือครับ ผมถามผมถามทันทีครับ ผมเดี๋ยวเราต่อบทข้อความต่อไปนะผมกำลังสนุกเลยนะผม ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกท่าน ไม่มากก็น้อย หากข้าพเจ้าสื่อไปทำให้พี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุข เจริญธรรม ขอบพระคุณครับ